เฮ้ยเขาเส้นชัยนะครับ
พร้อมกับการถ่ายคอนเทนต์วิ่งเองถ่ายเองตัดต่อเองลงคลิปเองนักเลงพอพี่ตรังเย้
โอ้
แล้ว pacer จากลูกโป่ง Runner 2 ชั่วโมง พอดิบพอดีไม่ขาดไม่มีเกิน
โอ้ top 2ทำได้ ตอนนี้นะครับผมอยู่ตรงเต็นท์ที่เขารับรางวัล top 100นะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์สาวๆนะโดยเฉพาะสาวใต้นะครับเขาติด top 100เนี่ยเขาจบด้วยเวลาเท่าไหร่นะครับไปดูกัน มาจากจังหวัดอะไรครับ
พัทลุงค่ะ
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมง 8 นาที 52ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเป็นไงครับเส้นทาง
โหดครับ ไม่เท่าไรค่ะ
ไม่เท่าไหร่สบายสบายนะครับครับแสดงความยินดีด้วยครับ
8 ชั่วโมง 19 นาทีได้ถนัดเพราะว่าที่บ้านก็เป็นคนบางครั้งแรกในชีวิต 21 โล
79 ค่ะ2 ชั่วโมง 17 นาที 43 วินาทีเนินเยอะแยะเลยบินควนค่ะปีหน้ามาวิ่งกันเยอะๆนะคะเส้นทางก็โอเคค่ะไม่ถึงกับควนเยอะแต่ว่ามันก็จะยาวๆเนินๆนิดนึง
2 ชั่วโมง 20 ค่ะที่90ค่ะสนุกมากมีเนินนิดๆอยากให้ทุกคนมา ปีหน้ามา
เอาลึก Running
สวยที่สุดในอ่าวลึกค่ะ
ภูเก็ตค่ะ
มาจากภูเก็ตพูดใต้ได้ไหม
ได้
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมง 22อันดับที่96ค่ะ
เส้นทางเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้เนินตลอดค่ะ เนินเจ๊กๆแรกคิดว่าจะไม่ได้ top 100แล้วแต่ว่าก็
ทำได้ทำได้ โอเคครับขอบคุณนะครับ
2 ชั่วโมง 13ค่ะ
2 ชั่วโมง 13
top 71ค่ะ
เส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
ซึมเอียงเนินเนินควรนั่นควรแก่ตายแล้ว2 ชั่วโมง 7ค่ะ54
54สุดยอดสุดยอดครับแสดงความยินดีด้วยนะครับเย้ ทำไมผู้หญิงเขาได้ง่ายจังเลยเนี่ย เอามาจากที่ไหนครับ
มาจาก
นคร
นครศรีธรรมราชนะครับโอ้ได้ top 100กัน2คนเลย
ค่ะ2 ชั่วโมง 10 นาทีค่ะ13ของรุ่นค่ะเนินเยอะมากค่ะไม่เคยวิ่งค่ะนี่ครั้งแรก
คนนครนี่เนินเขาเรียกควนหรือเปล่า
เนินกับควนถ้าเนินจะ
10 กิโล
แต่ถ้าควนจะสูงกว่าเส้นทางน่าวิ่งค่ะบรรยากาศดีงานจัดดีค่ะอยากให้มากกันนะคะปีหน้าค่ะตุ๊กตาน่ารักมากค่ะตัวใหญ่ด้วย
เย้ขอแสดงความยินดีด้วยครับไม่เป็นไรครับ
แม่เป็นคนเชียงไฮ้
อ๋อแม่เป็นคนเชียงไฮ้
เจ้าพะเยาเชียงไฮ้
อ๋อเป็นพะเยา
พะเยาเชียงไฮ้เจ้า
จบเวลา <laughs> ผมพูดไม่ได้แล้ว
จบเวลา2 ชั่วโมง 11เส้นทางกระบี่ ก็วิ่งยากอยู่น้อยนึงขึ้นหอมขึ้นลงหอมขึ้นหอม
ขึ้นหอมขึ้นหอมนี่แปลว่าอะไร
ขึ้นเนินลงเนิน
อ๋อขึ้นเนินลงเนินขึ้นหอม
เนินเนินเนินนี่คือห้อม ขึ้นหอมลงหอม ขึ้นหอมลงหอม ไอ้เมื่อยขาวิ่งยาก
เราก็เกิดเหนือแต่เราเพิ่งรู้เนี่ยขึ้นห้อมนะครับแปลว่าขึ้นเนิน <laughs> พี่อ้อยพูดภาษาใต้หน่อย
พี่เป็นคนใต้ทุน2 ชั่วโมง 13 ค่ะ ก็ยังมีโอกาสเนาะเพราะว่าวันนี้อาจจะคนไม่เยอะ น่าจะเป็นโรลลิ่งหลุมขนมครกขึ้นลงด้วยก็ดีใจที่ได้แล้วก็บรรยากาศดี เชิญชวนเพื่อนๆมานะคะ มาลองดู
ปีหน้า
โล 16 นี่สวยมากเลย
สวยใช่ไหม
สวยมาก
แต่ว่าแสงมาแล้ว
ใช่ของพี่มาแล้ว
ใช่ไหมแสงมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ที่ว่ามันเห็นภูเขาใช่ไหมตอนที่เรา
ใช่โล 16 พี่ว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วมากนะคะคือเราวิ่งเอาบรรยากาศก็ได้เนาะสนุกด้วยก็ยินดีกับตังด้วยที่วันนี้ก็ได้สับสองนะคะเดี๋ยวนี้ยิ่งวันยิ่งแรงนะคะ
มาจากที่ไหนครับ
ตรังค่ะ
มาจากตรังพูดใต้ได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่เป็นไร
เป็นสะใภ้ตรัง
อ๋อ
11 age group แล้วก็ 51 top 100
51
โอ้ก็มีเนินค่ะ
มีเนิน
เนินได้พอใช้ได้อยู่ค่ะก็วิ่งรักษาสภาพก็เป็นตะคริวค่ะกลางเนินน้อยกว่า
เนินน้อยกว่า
ถ้าตังมาราธอนนะใช่
มาราธอน
อ๋อ
ตังเขาผ้า แย่กว่านี้เยอะเลย
ยากกว่านี้
ดีที่ฝนไม่ตก
ใช่
แต่เนินนี่ใช้ได้อยู่
ครับ จากจังหวัดอะไรครับ
ปัตตานี
ปัตตานีพูดใต้ได้ไหม ไม่ได้
89 2 ชั่วโมง 20
2 ชั่วโมง 20โอ้โหสุดยอดมากขอแสดงความยินดีครับครับขอบคุณครับจังหวัดไหนครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นโอ้ยมาไกล
มาไกล
มาไกลมาจากขอนแก่นเลยและเป็นไงบ้างครับเส้นทาง
เนินมากแล้วก็มันอบๆเนาะ
อบ
216 76
ครับขอบคุณนะครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ205ค่ะ44มืดมากค่ะ
อ๋อยังมืด
มืดแต่ว่าก็จะมีเนินบ้างอะไรเงี้ยไอตอนลงก็โอเคตอนขึ้นก็เหนื่อยหน่อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
กรุงเทพค่ะ
เวลา
2 ชั่วโมง 15
เส้นทางกระบี่
โอ้โหเนินเยอะมากเลยค่ะ
เคยวิ่งงานซีนิคงานอื่นไหมฮะ
มีระยองกับจันทบุรีค่ะ
อ๋อระหว่างกระบี่กับจันทบุรีอันไหนโหดกว่ากัน
คิดว่าจันทร์ค่ะ
คิดว่าจันทร์เพราะว่าเราไปเจอเนินนางพญาซึ่งตรงนั้น อันนี้ก็เนิน แต่อันนี้น่าจะยังพอวิ่งได้แสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ มาจากกรุงเทพจบโอ้จบ top 100โอ้คนนั้นได้รางวัล
เอาคนนี้ก่อนไหม
ไม่ได้คุยกันสองคนเลยเป็นไงมั่ง
ชั่วโมง 56ค่ะ
1 ชั่วโมง 56โอ้ยวิ่งเร็วกว่าผมอีก <laughs> นี่คนได้ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง 32
โอ้โหอย่างโหดมากเป็นไงเส้นทางของกระบี่
ก็เนินเยอะค่ะ
เนินเยอะ โหดมาก
ค่ะ
เคยวิ่งงานซีนิคงานอื่นไหมฮะ
ระยองกับปรานบุรี
อ๋อระยองกับปานที่นี่ก็โหดกว่า <laughs> แล้วที่ระยองกับปานอันไหนง่ายกว่ากัน
ชอบระยองมากกว่า
ชอบระยองมากกว่าเพราะทางลาบมากกว่าไม่เจอลม
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เจอลมโอ้แต่กระบี่ก็ติดด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีทั้งสองคนเลยครับขอบคุณครับ
เวลา50 57 54ค่ะจะมีช่วงหนึ่งที่ชะงักเดินก็คือช่วงที่ว่าซึ่งเส้นชัยตรงนั้นแหละแล้วก็มันจะทำให้เราลงที่เวลาเคยดีกว่านี้
และต่อที่อันดับหนึ่งคุณ
แต่ก็ภูมิใจค่ะจัดดีมากค่ะ
1 ชั่วโมง
ฝนตกแต่ก็สนุกนะคะเดี๋ยวสนามหน้าจะมาอีก
เอาจริงๆก็พูดไม่ได้นะแต่ว่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวพูดได้ ไม่มาจากสุราษฎร์ค่ะ
มาจากสุราษฎร์
นี่หนูลง10 โลไม่มี top ร้อยใช่ค่ะหนูว่าโหดกว่าสงขลาที่เราเจอกันอยู่นะเนินเยอะมากหนูแบบ
อ๋อไม่มี
สวัสดิ์กับคุณ
สุดเลยค่ะ
บุญธรรมอยู่นะครับคุณสวัสดิ์คุณบุญธรรม
สาวสุราษฎร์เนี่ยเขาพูดใต้ไม่ได้เหรอ
พูดได้ค่ะแต่ว่าหนูว่าเป็นคนในเมืองแล้วก็
คนในเมือง
พ่อแม่ก็คือแบบ
คือเวลาอยู่ในเมืองจะไม่ค่อยพูดใต้เขาจะพูดกลาง อ๋อใช่เพราะว่าเคยไปวิ่งที่สุราษฎร์แล้วก็แปลกใจเอ๊ะทำไม สาวสุราษฎร์ไม่พูดใต้เลย
วีรพัฒนาสุวรรณครับ
ถ้าอยู่ในเมือง
ได้อยู่ที่1 ชั่วโมง
ก็เหมือนสงขลานะถ้าอยู่หาดใหญ่ก็บางทีเขาจะพูดกลางครับมาจากสุราษฎร์เหมือนกัน
สุราษฎร์
สุราษฎร์แต่ก็พูดไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็นคนเมือง
คนเมือง
สุราษฎร์ นี่วันนี้เราเพิ่งรู้แล้วนะครับได้ top 100จบอันดับที่เท่าไหร่ครับ
70ค่ะ2 ชั่วโมง10เท่าไหร่ไม่แน่ใจ
เป็นไงบ้างครับเส้นทางของกระบี่
สนุกค่ะ
สนุก
มืด
ระหว่างกระบี่กับสุราษฎร์อันไหนโหดกว่ากัน
กระบี่ค่ะ
กระบี่โหด
ก็แค่ขึ้นสะพานสีแล้วก็ลง
ขอบคุณนะครับ
ชิวค่ะนั้นสูงแล้วก็ลงเลยแต่อันนี้มัน
ขึ้นลงขึ้นลง rolling สนุกสนาน
ใช่แต่ว่าก็สนุกดีค่ะถ้าไม่เป็นตะคริว
โอ้โหนี่ขนาดเป็นตะคริวยังติด top 100ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ติด top 100สนามกระบี่
วิ่งตามสภาพคนนักวิ่งทางใต้วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
แล้วคือนี่รุ่น 50ไงรุ่น 50 ก็วิ่งเร็วมากโหด
โหดมากคนที่นี่
ไม่ได้ซ้อมมาแบบเต็มที่
เพราะครั้งก่อนติดอันดับที่ปราณใช่ไหมซีนิคปราณ
ได้ที่ไม่แน่ใจว่าที่ 4 ได้ติดถ้วย
แต่ปราณง่ายกว่าเยอะ
ใช่ เส้นทางเหมือนเดิมไปกลับ
ใช่ฮะ
ก็โอเคแต่ที่นี่ยากอ่ะ
ที่นี่ยาก
ก็เหมือนกับว่า5 โลก็ดีดเหมือนเดิม
ก็ดีเหมือนเดิม
ก็30อะไรเงี้ย10 โลก็ชั่วโมง3 นาทีก็นั่นน่ะก็คือต้องตายแล้วล่ะที่เหลือก็คือไม่น่ารอด
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
20
2:20 อุ้ย 2:20 ก็โอเคต้องยอมครับสนามที่นี่ยากนะ
ก็ยอมรับว่าไม่ได้เตรียมพร้อมมาเต็มที่เพราะว่าไม่สบายซ้อมน้อย แต่ก็ได้บรรยากาศกองเชียร์
นะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ top 100ครับเย้
มาจากหลังค่ะเนื่องในรุนาอยู่ค่ะ7โอนะคะ1 ชั่วโมง41ค่ะเส้นทางก็เนินนะคะเนินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ค่ะมีจังหวะที่ให้เราลงขวดได้เราก็สามารถปรับเวลาของตัวเองได้แต่ว่าอยากได้ตามเวลาวันนี้แต่ว่ามันก็โอเคแหละได้แล้ว happy แล้วปีหน้าอยากให้เพื่อนๆมาวิ่งนะคะเพราะว่างานเขาจัดดีมากระบบการจัดการโอเคแล้วก็อาหารการกินสะอาดแล้วก็การรับบีบเร็ว แล้วก็ จบรายการนี้พอมาวิ่งคือจะเก็บตุกสนามอะค่ะพอไปวิ่งปลายมาแล้วโอเคกระบี่แล้วเดี๋ยวต้องไปจันทร์กับระยองอีกค่ะ
86ค่ะ2 ชั่วโมง 19โอดมา เกือบตายกิโล8กันหน่อยตายแล้ว เป็นงานที่สนุกมากแล้วก็ต้องมาลองบรรยากาศดีเส้นทางก็โอเคค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพื่อนๆมาดูสาวๆนะสาวๆดูครับสาวๆโอ้โหดูครับ ดูสาวๆฮะสาวสุราษฎร์นะ นี่โอ้นู่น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 น้องไออ๋อไปแล้วไปแล้ว <laughs> ลงน้ำต่อลงน้ำต่อ โอเค <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้พอ